ชีวิตเรา รอปภรอสมชื่อ ชีวิตก็
มาละจ้า ขนมจ้าขนม ใครไม่ซื้อไม่ใช่ลูกคน เชิญจ้าเชิญจ้า
เฮ้ยคุณป้า
จ้า
ทางนี้
เอ้า
สวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้าเจริญเจริญนะจะไปไหนมาไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยจะทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเอ
ครับป้าไม่ต้องอวยพรหรอก
อนึก ฮะ
ผมไม่ได้ขายอะไรผมเป็นยาม
เป็นยาม
อุ้ยคุณป้า
จ้า
อายุปูนนี้แล้วยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
<laughs> จ้า
โอ้นี่สาวๆคงสวยเอาการดีท่า
โอ้ยสวย
โอ้ย
สาวๆนี่อย่าโหอย่าคุยเลย
อ่าฮะ
พอป่ากรุงเทพมาเนี่ยนะ
อ๋อ
มาก็เป็นรถบัสเลยเนี่ยนะ
ลากป้าขึ้นไปข่มขืนบนรถเลยเหรอ
โอ้ยบ้าใครจะไปทำขนาดนั้นฉันมีที่สำรองไว้ได้เขาทั้งขบวน
โอ้ นี่ยังไม่หมดแววสวยเลยนะ
โอ้ โอ้ตาถึง เขาเรียกที่บ้านเขาบอกสวยไม่บรรยะบรรยังเขาว่างั้น
งั้นดิงั้นดิ
เอาเนี่ยเนี่ยปากดีจังเลยพระคุณอ่ะเนี่ยเนี่ยไอ้ขนมตาลเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำจากไอ้ไอ้ตาลไม่ได้ใส่ผงฟูอะไรเลยลองกินกินกิน
เฮ้ย ป้าให้เหรอ
เนี่ยเนี่ยปากดีปากดีก็เลยให้ขนมกิน
โอ้ยขอบคุณครับป้า
ก็คุณอุ้ยแก้มเป็นพวงเลยนะพ่อคุณ
ป้า ป้าผมขอเม็ดขนุนกับทองหยอดอีกห่อได้ไหม
ไม่
อ่า
อ๋อนี่นี่นี่ได้ได้
อันนี้เนี่ยหวานจุกอก
อร่อยไอ้หนูลองกินลองกินนี่ป้านี่ทำอร่อย
เออป้า
ไอ้ปากดี ลูกเต้า
ไหนๆก็ได้คุยกันแล้ว
เออ
ถูกคอ
ถูกคอสิ
ทีแรกว่าจะไม่บอกนะเนี่ย
โอ้ยมีอะไรพูดได้ฉันน่ะสบายมาก
บอกได้เลยนะ
บอกได้เลยลูก
ตรงนี้เขาตั้งหาบเล่แผงลอยไม่ได้ ป้า
เขาห้ามมาวางขาย
อ๋อไปไปไปป้าป้ายาไปทางนู้นเลยนู้นเลย
เหรอเหรอโอ้โอ้เจอ
มันไม่ขายตรง
ไอ้ก๊อต มึงทำอะไรเนี่ยฮะ
เขามาตั้งแผงลอยตรงเนี้ยพี่ไม่
ไปไล่ป้าก็ได้เขาแก่ปูนนี่แล้วเนี่ย ฮะแล้วถ้าเกิดเป็นแม่มึงล่ะมึงไปไล่อีนี่จะไปขายที่ไหน
ถ้าผู้จัดการมาเห็นแล้วเราก็ตกงานนะเขาห้ามตั้งตรงเนี้ยทางเข้าลิฟต์ด้วย
จะบ้าป่ะเขาขายแป๊บเดียวเขาก็กลับแล้วปล่อยแกเถอะ
โอ้จ้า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 ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอ อดูด้วยดิเขาแก่ปูนนี่จะไม่ไล่ขายไหนได้เรา
เออเออ
เอ้ยป้ามีอะไรกินบ้างอะ
คนนี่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 ขนมไอ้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 นี่เขาเรียกขนมไอ้ไอ้เค้กไอ้ขนมไข่ว่าฉันเรียกขนมไข่
โอ้นี่
อร่อยอร่อย
ไม่มีลูกเต้าดูแลเลยเหรอ
โอ้ยมันลูกเต่าจะเราก็ต้องช่วยเขาเขาก็ทำงานของเขา
เหรอ
จ้า
ต้องมาขายเองว่างั้นเถอะ
มาขายเอง
คนเฒ่าคนแก่น่าสงสาร
นี่นี่
ให้อันเดียวเหรอ
อันนี้ เอาลองกินนี่ไหมล่ะ
โอ้โหของดีกันเลย นี่ก็หวานพอนี่หวานใหญ่เลยทีนี้ นี่
เอาเลยเลยเลย
ป้า
ไม่เป็นไรฮะ
ป้าให้ขนาดนี้นะ
อ่ะ
ผมมีเรื่องอยากจะบอกป้า
บอกว่า
ตรงเนี้ยมันขายไม่ได้ตรงเนี้ยมันขายไม่ได้
เอา ขอขอ
เขาห้ามขาย
ขอขอตั้งขายหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันทางขึ้นลิฟต์เขาเดี๋ยวผู้จัดการมาเห็นจะโดนไล่ออกไปขายที่อื่นป้า
โอ้ตาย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  จ้าขอโทษจ้าขอโทษขอโทษ
ขายได้ยังไงไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้
เออ
แม่ แม่แม่มาขายแถวนี้เหรอเนี่ย
เวรแล้วมึง เฮ้ย สวัสดีครับผู้จัดการครับ
สวัสดีครับ
มาแต่เช้าเลย
แม่มาขายแถวนี้เหรอฉันบอกเลยมาแถวนี้ฉันอายเขาไงแม่
โอ้ขายได้ป้าตั้งตรงนี้เลย
ตั้งเลยตั้งเลยป้าขายได้เลยครับตั้งเลยป้าตรงนี้แหละ
เนี่ย
ก็ไม่ขาย
ป้าป้าตั้งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุยกัน
ตั้งเลยตั้งเลย
ขายตรงนี้ของขาย
ป้าป้า
ไม่ได้ไม่ได้
นี่
ไม่ต้องพูดแล้วป้า
เนี่ย
มันไม่มีใครซื้อ
ถ้าออกออกจากลิฟต์มาเขาเจอเขาจะได้ช่วยกันซื้อเดี๋ยวพวกฉันช่วยช่วยช่วย
ใช่ใช่
ห่อห่อห่อเท่าไหร่นี่ป้า
เออเออนี่นี่
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเอาไปหมื่นหนึ่งเลย
เอาเอา
เอาตะกร้านี้แล้วกัน เงินเดือนเพิ่งออกด้วย
อ๋อ
ป้า
ฮะ
ฉันช่วยพันกว่าบาท
เอาพันกว่าบาทเอาไม้คานไปด้วยนะเอาไม้คานไปด้วย
ฉัน
ขอบคุณมากครับ
วันหลังมาขายนะป้า
เออ
นี่ยิ่งตั้งร้านอาหารตามสั่งหน้าลิฟต์นี่เหมาะมาก
จะจะ
คนหมดเยอะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
จ้า
เหมาหมดเลยเหรอ
จ้าเอาเลย
เหมาหมดเลย
โอ้แกสองคนนี่มันคนใจดีใจบุญจริงๆเนาะ
ไม่ใช่ก็คือว่า
เจริญเจริญ
เห็นกับผู้จัดการน่ะ
ใช่
เพราะถูนี่ผมไม่รู้ว่าผู้จัดการนี่ให้แม่มาขายขนมแบบนี้
เออ
พวกเราจะใจดำไม่ช่วยซื้อได้ยังไง
มันจะดูน่าเกลียด
อะใช่
เงินเดือนเพิ่งออกด้วยให้ไปเลยหมื่นฉันให้เลยจ้า
แม่ฉัน
ใช่
ก็เมื่อกี้ผู้จัดการเรียกแม่
เอ้าคนเราคนแก่แล้วก็เรียกแม่แม่แม่
คืองี้คือเอ่อฉันเอ่อ ไม่ไม่ใช่แม่เขาจ้า
เฮ้ย อีแกเอาเงินมาก่อนเฮ้ย
โอ้โหย แม่เหมาแต่ละอย่างทองหยอดแม่ขนุน ดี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 
เออ
ไป
เออผู้จัดการครับ ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วจะเรียกแม่หา
โกดังมหาสนุก
สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฮะ จริงเหรอ เป็นได้ไงเนี่ย ฮะ ไม่น่าเชื่อเป็นไรเกิดได้ยังไงเดี๋ยวนี้เลยเหรอโอ้ตายแล้วพระเจ้าช่วย ว้ายโอ้ยตายแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย
จ่าขอโทษนะ
โอ้ย เฮ้ย
คุยวอหรือภาคหนัง
คือทั้ง
สรุปเขาว่าไง
คือทั้งหน่วยเรารายงานมาว่ามีคนเนี่ยขับขี่ความเร็วเกินกว่ากำหนดที่กฎหมายกำหนดไว้ครับผม
มาทางนี้เปล่า
มาทางนี้เลยครับหมวด
อย่างนั้นสกัดจับเลยอย่าให้รอดอย่าให้รอดเออมาแล้วจ้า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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่คนนี้ไหม
ฮัลโหลโอสองท่านนักเรียนใช่ป่ะแต่งตัวสีอะไรฮะสีชมพูไม่น่าเชื่อต้องพูสีส้ม
โอ้โห โอ้โห
เจอแล้วอยู่นี่
อ๋อ
ตื่นเต้นนักหนาเนี่ย
นี่ดิ ขออนุญาตดูใบขับขี่ด้วยครับผม
สวัสดีค่ะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คุณตำรวจและเจ้าหน้าที่ค่ะ
เออครับผม
เออคือ
เขารายงานว่าคุณขับรถเร็วครับ
ครับผม
มีคนรายงานหาว่าผมขับรถเร็ว
ครับ
เอ้ย
มันเป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้ครับ
คุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่ครับ
ใช่
ดิฉันทำผิดเรื่องอะไร
เขามีหน่วยครับนี่รายงานมาครับ
หน่วยไหนบอกคุณมาคะ
นี่ไงจริงป่ะเนี่ยโค้ชเซนเตอร์เนี่ยนี่ไงฟังนี่ไงฮะเห็นไหม
มันเป็นโค้ดของตำรวจคุณฟังไม่ทันหรอก
เออ ผม ผมไม่รู้เรื่องฮะ
คุณ
คือจะมากล่าวหาอย่างนี้หมิ่นประมาทผมฟ้องได้นะคะ
โอ้ยคุณจะมาเล่นลิ้นครับเอาใบขับขี่มาครับ
ผมเล่นลิ้นที่ไหนผมเล่นเป็นเหรอ คุณจะมากล่าวหาไม่ได้นะ
เอาใบขับขี่มาดีกว่าค่ะ
จะเอาใบขับขี่ขอโทษนะคะคุณมีใบอนุญาตหรือเปล่าจะเอาใบขับขี่ของดิฉัน
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ครับผมตั้งด่านถูกต้องครับ
ผมเข้าใจว่าคุณคือเจ้าหน้าที่
โอเคครับคุณเอาสักเพศมาคุยกับผมฮะ สับสนเพราะมึงเนี่ย
เอาไปขี่มาดูดีกว่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดครับผม
ขับรถเร็วเกิน กฎหมายกำหนดไว้
ถูกต้องครับ
ใช่
เท่าไหร่พูดมาเลย
สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
คุณคะคุณตำรวจขาฉันฟ้องได้นะฉันแจ้งจับได้เลยนะฉันรู้กฎหมายดีฉันเรียนกศนฉันรู้กฎหมายดี
ครับ
ฮะ คุณเรียนกศกศนนี่อะไรฮะ
กินเสร็จแล้วก็นอนนะคะ เออ
ไปโรงพักเลยดีกว่าครับไป
ไม่ไปค่ะดิฉันไม่ไปดิฉันขับเกินสองร้อยก็จริงแต่ไม่ถึงชั่วโมงขาดอีกตั้งแปดนาทีผิดข้อหาอะไรผิดข้อหาอะไร
คุณขับรถเร็วไง สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณขับเกิน
ดิฉันขับเกิน
อ่า
ขอโทษนะคะ
นี่อ่าโทษคุณทำอะไรฮะ
ดิฉันถ่ายคลิปดูก่อนค่ะ
อื้อหือ
คือเป็นพยานค่ะ
เหรอ
คือดิฉันขับเกินสองร้อยก็จริงแต่ไม่ถึงชั่วโมงขาดอีกตั้งแปดนาทีอย่างเงี้ยผิดเหรอคะ
ครับ
ถ้าคุณขับแค่ตอนนี้คุณใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงคุณเนี่ยห้าสิบสอง
ขาด
ห้าสิบสองนาทีคุณขับสองร้อยกิโลเมตร
อย่าอย่าอย่ามายืนชี้หน้าใส่ดิฉันนะคะถอยหลังไปเลยอย่ามาใกล้ตัวอย่าโดนตัว
ใช่
ฉันมีพรบคุ้มครองนะคะ อย่าค่ะถอยไปค่ะ
คุณมีอะไรนะฮะ
พรบคุ้มครองค่ะ
คุณคนหรือสัตว์สงวนครับ
หมิ่นประมาทกล่าวหาดิฉันหลายกระทงเลยนะคะ
เอ๊ะแต่ความจริงมันก็ไม่น่าเร็วจมูกคุณโต้ลมขนาดนี้คุณขับเร็วได้ไง
กล่าวหาดิฉันหมิ่นประมาท ดูถูกยันจมูกดิฉันฉันเอาเรื่องแน่
เอ้า
คุณโดนแน่ถ้าเจอพ่อดิฉันไปคุณเสร็จแน่
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันลูกสาวของสคส เสร็จ
สคส
ค่ะ
พ่อคุณเนี่ยจะปรากฏหน้าทีนึงก็ปีใหม่ใช่ไหมฮะ
คุณรู้นี่
เหรอฮะ
รู้รู้ก็หลบไปค่ะไม่มีสิทธิ์จะ
เหรออย่ารู้มากครับผมว่าไปเสียค่าปรับดีกว่าครับคุณผู้หญิงครับ
ยังไงผมก็ไม่ยอม
ขาดอยู่แปดนาที
ใช่ค่ะ
สองร้อยกิโลเมตร
ถูกต้อง
คุณขับมาห้าสิบสองนาทีขาดอยู่แปดนาที
แปดนาที
คุณมั่นใจนะครับว่าไม่เกิน
มั่นใจฉันตั้งนาฬิกามา
ถูกต้องฮะแต่ตอนนี้คุณคุยกับผมเก้านาทีแล้วครับเกินแล้วฮะ
ใช่ครับ
อ้าว
ไปเสียค่าปรับโรงพักเลยครับจัดการเลยครับ
ไปครับเออ เกิดได้ไงวะ
เกินฮะเกินแล้วครับ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองนาทีแล้วครับเสียค่าปรับเลยครับ
คนบ้านมึงดูนาฬิกาตรงนี้เหรอเนี่ย ฮะ
เอออืมก็ดูตรงนี้ครับ
ครับผมนะฮะอ่านี่เห็นเลยนี่อะไรรู้ไหม
เออ
อะไรรู้ไหม
อะไร
อะไรคะ
คังคกขึ้นวอ ไปโรงพักไปเลย
บักกัน
คนนั่งรถเมล์เนี่ยไม่มีใครลุกให้นั่งมีคนคนหนึ่งสุภาพบุรุษมาก ขนาดรถวิ่งประมาณ เจ็ดแปดสิบ นะเขาตัดสินใจลุกให้คนแก่นั่งเลย
โอ้โหสา
คนคนตกใจกันทั้งรถ
เอาทำไมต้องตกใจอ่ะ
ไอ้คนลุกเป็นคนขับเป็นคนขับ
นึกไม่ออกว่าไอ้รถเมล์มันมีคนขับไม่งั้นเล่าไปแล้ว
โกดังมหาสนุก
เจ้าของร้านตัวจริง
นองก็นองกล่องนองก็นองกล่องตึงก็ใส วังวังไม่เคยจะทำงานอะไร
เฮีย
จะเรียกทำไมยืนใกล้ๆกันไม่ต้องเรียกเสียงดัง
เฮียว่าใครมาทำงานสาย
ก็ว่าใครมีกันอยู่สองคนว่าเป็นเจ้าของร้าน
ผมมางานสายมาที่หลัง
ใช่
เพราะผมมีคติประจำใจ
คาติว่าอย่างไร
เจ้านายต้องมาก่อน
ใช่สิ ว่ามาก่อนไงว่ามาดูว่าลื้อจากล้างได้เรียบร้อยไหมลื้อจากวังวังลื้อจากได้แค่นี้เหรอ
ก็นี่ไงนี่ไงจัดไหม
จะจัดทำไมอย่างนี้ของมันอยู่ตรงนี้ ของมันอยู่ตรงนี้ไปชิดติดกันทำไม
เฮีย
เรียกอีกแล้ว
เฮียไม่ได้มีความรู้ตรงนี้
เอาแค่โต๊ะขยับไปติดกันมันต้องมีความรู้ตรงไหนวะ หาต้องมีความรู้ตรงไหน
มีความรู้ตรงที่เอาโต๊ะมาติดกันได้ไง
ติดเพื่ออะไร
ถีมาฉีเท่าเย่ง แย่งมาแย่งชิงชิงตีตาโจตาโจเม่งเท่ง หลวงจู้หลวงจู้มาว่าวไผ่ยังยิงยาวปะกระเป้ายิงฉุบ
เห็นไหม
ไม่มีจ๋าเอาไปไหนอ่ะ
อันนี้
แม่มึง
มาเร็วมาเร็ว
โถ่เดินช้าเออจะ
ลูกค้ามาแล้ว
นี้เหรอที่รัก
ถูกต้องเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยขอโทษนะครับแปะ
ครับครับ
มีห้องพักชั่วคราวไหมครับ
มากินข้าว
ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศก็จะสั่งอาหารขึ้นไปกินบนห้อง
มันไม่ใช่โรงแรมนี่เป็นร้านอาหาร
เอาเหรอครับ
โรงแรมอยู่ขวามือนุ่ง
เอาเหรอ
เดินเลยมาทำไมอ่ะ
ใช่แล้วที่โรงแรมนู้นก็มีร้านอาหารอร่อยกว่าที่นี่เยอะ
อ๋อเหรอ
คือพวกอย่างนี้ได้ยังไงพวกพวกอย่างนี้ได้ยังไง ร้านเราก็อร่อยสิเป็นเท่าแก่นี่มันต้องดูแล
ไปกินร้านอื่นดีกว่าเมีย
เราไปร้านอื่นเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 
ฮะอะไรครับ
พี่พี่
ครับ
เชิญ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 
เอาก็บอกร้านอื่นอร่อยกว่าไง
ก็ใช่ไง
ก็ใช่ก็ไปกินร้านอื่น
เดี๋ยว แต่ที่นี่สกปรกสกปรกกว่า
อ๋อ ครับครับเอาไงดีแม่มึง
เอาเอาที่นี่แหละฉันชอบของสกปรก
ได้ได้ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีอะไรกินมั่งก็ไม่รู้
มีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮีย
ฮะ
มึงจะขอทำไมเนี่ยยังไม่มีใครสั่งอะไรเลย
เรียก ก็เรียกลูกค้าที่เขากำลังจะสั่ง
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแน่นะคะ
ไม่ไม่มีเขาเป็นเจ้านายผมจะไปมีปัญหาเขายังไงแต่ถ้าเป็นเสี่ยวอ้อเหมือนกันป่านนี้ผมต่อยปากแตกไปแล้ว
ลูกค้าเข้าพูดจาให้มันดี
ถ้าใช่ไงผมก็พูดดีผมพูดอะไรกับเฮียไม่ดี
ครับเออคือคือคือ
พ่อ
ๆอ้าวหรือนี่นะก้าวเราว่ามาตลอกเลย
เฮียอย่าดีกว่า
อย่าเลยอย่าเลยเรียกหรือจะกินอะไรซ่อ
เอาเอาอะไรก็ได้ง่ายๆเอามาที่กินแล้วเร็วๆแล้วออกจากร้านเลยอะ
เออใช่ครับมีไหมครับของที่กินได้เร็วๆฮะ
ได้ครับได้ครับ
ครับเออคือ
เฮ้ยลื้อไล่มันออกไปข้างนอกร้านก่อนเดี๋ยวเอาไม่มีโต๊ะบ้าง
ไหว้พระเหอะ
ใครอะ เออสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาทำไมครับ
โอ้ขอขอทานเหรอ
โอ้ยมีตังค์ให้แม่มึงเอาเอาตังค์ให้ให้เด็กไปหน่อยดิเร็วเร็วเร็วเอาตังค์มาตังค์มา
เฮ้ย เดี๋ยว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 
อะไรอะเฮีย
ไล่มันออกนอกร้านไปก่อน
ไล่เขาไปไหนอะคนเขาทำมาหากิน
ทำมาหากินบ้าอะไรนี่เขาเรียกขอทาน
ก็ขอทานมันก็เป็นอาชีพของเขา
หิวข้าวไหมจ๊ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวให้น้องเขากินด้วยเดี๋ยวฉันจ่ายเอง
อ่า
ว่าว่ามึงไม่คิดจะทำมาหากินเหรอขอเขาอย่างเดียวเหรอ
เอาเอาก็ให้เขากินเดี๋ยวฉันจ่ายให้นี่
เนี่ย
ก็ใช่ไงเงินพวกผมเองไง
ไง
เงินเรือใช่แต่มันต้องออกไปนอกร้าน
หุบปาก คนเนี่ยต้องรู้จักให้โอกาสคนใช่ไหม ให้โอกาสคนที่ได้โอกาสดีกว่าให้โอกาสกับคนที่ฉวยโอกาส
นี่ไงนี่ครับเขาเขาพูดถูกนี่ไงเออเฮียเป็นคนปะเนี่ย
เป็นคงที่ไม่เป็นคงจะยืนคุยกับพวกมึงเหรอ
เฮ้ยเข้าใจว่าเป็นคนแต่เขาเป็นขอทานก็จริงแต่เขาไม่ได้มาจี้มาปล้นเขามาขอก็ให้เขาไปสิครับ
มันไม่มีอาชีพอื่นทำหรอ
อ้าวถ้ามีอาชีพอื่นทำมันจะมาขอทานได้เหรอ
เออ
หรือมีความสามารถอย่างอื่นไหม
โอ้คงอย่างมันจะมีอะไรดี
ก็พอมีครับ
อะไรนะ
ก็พอมีครับ
ฮะได้ยินไหมเขาก็บอกเขาก็มีความสามารถ
ถ้ามันมีความสามารถแล้วมามาขอทานทำไมทำไมไม่เอาอาชีพมามาทำงานอ่ะ
ก็นี่ไงความสามารถเขาให้เขาขอทานได้ไง
มันไม่ใช่อาชีพ
เอางี้เอางี้ ลือลองโชว์ความสามารถให้อ้วนดูสัก หนึ่งอย่างเดี๋ยวให้ซ้อกับเฮียเลี้ยงข้าว
โอ้ยเลี้ยงเลยเต็มใจเลี้ยงอยู่แล้วทำอะไรได้บ้างอะ
เฮ้ยอย่าหยิบสิ
เออ
หยิบเข้ามา
เขาจะโชว์ความสามารถ
ก็เผื่อเขาผัดข้าวได้ไง
ให้โอกาสคนให้โอกาสคนหลบหลบหลบ
ดูก่อนเฮีย
เออ อ่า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  เอาแล้ว
นั่นนะนี่เหรอนี่เหรอเรียกว่าความสามารถ
ความสามารถไงถ้าไม่มีความสามารถมันจะหลบทันไหมล่ะ
มันไม่ใช่
ดูเขาก่อน
โชว์เลยตีโชว์เลย
อ่าอ่าทำได้
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยตี
เฮ้ย
เฮ้
เป็นไงเฮียเป็นไง
เฮียทำได้เปล่า
ได้เปล่าได้เปล่าวันนี้ได้เปล่า
ตะหลิวกระจอกไปลองเก้าอี้ เอาเก้าอี้วางบนจมูกแล้วไม่หล่น
เฮ้ย นี่มันเก้าอี้จริงๆนะ
เอ้า
เนี่ย
เก้าอี้ใส่ถ่านมีเหรออีนี่
ไม่
เก้าอี้จริง แล้วถ้าเกิดมันทำได้เฮียว่าไง
ถ้ามันทำได้มันต้องการอะไร
พูดเองนะว่ามันต้องการอะไร
ก็เอาพูดให้ลือได้ยิงเลย
ถ้ามันต้องการร้านเฮีย อ่า
ถ้ามันต้องการเหรอ
อ่า
ว่าจะให้มันก็ได้
อ่า
ถ้าเกิดมันทำไม่ได้
ถ้ามันทำไม่ได้
มันจะให้อะไรวะ
ผมจะให้มันขอโทษเฮีย
เฮียบอก
ยกรักให้มัน
อ่า
กับคำว่าขอโทษ
ใช่
ได้
มันคู่กันไหม
มันไม่ใช่เป็นคนขอโทษคนง่ายๆเกิดมาใครขอโทษใครไหม
มาเข้า
ยังไงมันก็ทำไม่ได้
ถ้าทำได้
ทำได้ยกให้เลย
อ่ะลองดู
จริงนะเฮียพูดแล้วนะ
พูดเลย
ทำเลยลองนี้ลองนี้ได้ไหม
ทำเลย เอ้ไม่ได้
ดูเขาก่อน
พี่ทำไม่ได้
เออเออเออเอา เอาแล้วเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง
เฮียครับ
ครับ
เขาเรียกทางโน้น มาครับครับอยู่นะ
รวยเลยอ่ะว้า
ถอดมา
เดี๋ยวดิใจเย็นๆ
อยู่ดีๆไม่ต้องแค่ดูใช้ข้าวเขาจานเดียวไม่ได้
ไปเลยเนี่ยได้สั่ง
ออกไป
ขอบขอบคุณครับเท่าแก่ครับ
ไป